สวัสดีครับ ลมอ่ะ
ไอ้วันนี้ วันนี้ ไอ้ในมือมีอะไรมือ
ชมเหรอ นี่ครับลองเวียงครับลองเวียง นี่ครับเรามาเยือนทีมงานป๋าสุนนะ
โอ้ยนี่
ไปแล้วครับลองเอียวครับลองเอียว ไอ้หางอึง <laughs> ไอ้หางอึง <laughs> ทำไมมันเหลือเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเถอะ
ฮะ
ทำไมมันเหลือเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเถอะ
รู้อ่ะ
อันนั้นต้องเอาลงอีกบอกของเซพีอ่ะ
ไม่รู้ หลายวันด้วย
โมมือเทะ
พายุใหญ่กำลังมา ไอ้นี่มันพาผมมาด้วยนี่
มามา เดี๋ยวเจออีกยี่ เป็นกระเป๋า
แล้วแบบนี้เอากัน
อยู่หน้ารถอีกสิบลูกอ่ะ ไม่เอาลงมาแค่นี้เอง อันนี้ให้ข่าวเนี่ยลองเวียงเหรอ อย่าหนอ
อ้วนเอาหมดเข้าปากเอาระเบิดมาให้ด้วย เหลือไม่ได้เลย
เอาไปหาพี่เทสเทสยัง เขาวิ่งกระซะอุไรอ่ะ กับลองเบิ้มอ่ะ โอ้ ของเขาทำไมเขาเสร็จเร็วเถอะของเรายังอยู่เหมือนเดิมเลย เขาเขาเปลี่ยนมุกกี้ใหม่บอกทำไมมุกกี้สีดำเหรอ
เดี๋ยวยังไงอะไร
ดูอ่ะเขาดูอ่ะ เขาทำมุกกี้เป็นสีดำอ่ะ นี่ครับ มาดูฝีมืออาจารย์แขววงขุดสาครับ เออ ของเขาด้วยเขาเสร็จไปหมดแล้ว ของจะของอะไรอยู่เหมือนเดิม เออ
อยู่ไหน
ฮะ ล้างจอดแล้ว
นะก่อนแล้ว เราทำที่วันไหน
ไม่รู้เหมือนกันเราเขาเคลียร์งานอยู่อู่อยู่ ใส่เยอะๆเลย ใส่คันเนี้ยเยอะๆ
ว่านี่งูคนว่าว่า น่ากลัวเลยวะ
อันนี้รถอันนี้รถมาจากไหน
จริง ไม่น่ากลัวเลย
นั่นแหละไม่ตกแล้วมันไปตกสุรินทร์นู่น อันนี้เหลืออันนี้เหลือเที่ยวถ่ายร้อยเจ็ดสิบบอก
น่าจะรถติด มันที่ไกลดิ
ร้อยเจ็ดสิบวันหนึ่งได้สิบสองเที่ยวก็พอวิ่ง
นี่ไม่รู้อะไรกี่เที่ยวแล้ว ว่าอ้วน พี่ว่าเราหาทางหนีดีกว่าวะ
มืดตึ๊บเลยพี่น้องเอ้ย คอยเอาฝนมาฝากเลยแต่สน อ๋อแล้วอันนี้เขาไว้ทำอะไร
เขาตัดไปแค่นี้
เขาปักให้แค่นี้ใช่ แล้วไอ้ที่เหลือๆแล้วของใครของสตีบ่ นั่นแหละ เรื่องของเรา
เขา
ฟังเขา
เขาขึ้นทางนี้ตอนเย็นไง
อ๋อแล้วเขาเขาไว้ตีขึ้นอย่างนี้นะ
โอ้ไฟขัด
ใส่อีกใส่อีก ใส่อีก ใส่อีกใส่อีก ใส่เยอะๆเลยจะพึ่งใส่อีกนิดเดียวเอง โอ้ ไอ้ไอ้มาร์คไฟล่ะ อ๋อแล้วใครใครขับ ใครขับรถไถ ไอ้ขึ้นหนู
ไอ้โบ
บอกยังไงไม่เห็นมัน
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้จาน เจ้าเห็นหยัง เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย มันต้องเขินมันต้องเขินมันต้องอาย
โอ้ยาสวนโดนฝาข้างครับ มันเป็นช่วงแมคโครที่มันไม่ได้รองขาไง ตับ
เขียวโดน นี่ครับ
โอ้
ฝีมืออาจารย์อาจารย์ อาจารย์แขววองครับ ผมวิ่งไปทันรถไหมเนี่ย ฮะ
ขับรถไหน
ผมวิ่งขึ้นไปรถทันไหมเนี่ย ผมว่าผมนอนอยู่บ้านดีๆแล้ว อยากออกมาเจอฝนอีก เอาแก้วแก้วสง่าเขาเอาอันนี้มาตักแทนวะ
เราทำตามติดมาทำงานของพี่
อันนี้ใครขับอยู่
มา
ทำไมทำไมเหมือนจะงือจะงือเลย ฮะ
มันเป็นยังไง
มันช้าน่ะ พี่ดูอ่ะ มันไม่ใช่แล้วนี่ พี่ว่าไหมล่ะ
รู้แล้วเอาตุ๊กตุ๊กไปแล้วบอกที่เห็นแบบแบบ
ไปแล้วไอแซมก็มาใช่ไหม
เตรียมไปแล้ว
เห็นมาจอดซื้อไส้กรอกอยู่เมื่อกี้ ตอนผมอยู่ วิ่งเนี่ยดินเปียกติดกระบะ เขาอยู่แห้งเคิบ การสนเนี่ย
นี่ก็ตี
พวกแคทเขารอดตัวเลยเนาะแคทมีแคทกับเราเลยนะเหลือเยอะ กับพวกเกียวสง่า ฟังนั่นจะเสร็จแล้ว อ๋อซันนี่รุ่นไหนมานี่ <laughs> ใครได้ซันนี่มาอีกคันหนึ่ง <laughs> แล้วสวิตโบ อ๋อไม่ไรจ้ะ
คุณปลดไปงูมาบ้าง ว่าแรง
พี่เต้ยไปไหนเต้ยคาราลิสา
กำลัง
เฮียสาทำงานบ่
โมง
อ๋อแล้วแม่ตารีดล่ะกลับบ้าน
วันสองวันแล้ว
ตาสอน ไม่ได้กินไข่ดอง เหนื่อยเลย อย่าหนออยู่ใกล้ไม่ได้เลยหนอ เอาครับคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวเราจัดการจัดสวนก่อนนะฮะ